สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย อวยพรวันเกิดลุงพลข้ามทวีป และแนะนำด้วยความปรารถนาดี ดังแล้วอย่าทิ้งป้าแต๋น นี่คือหัวข้อที่อยากจะเว้า อยากจะเล่าสู่ฟังมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สืบเนื่องมาจากกรณีเด็กหญิงวัย 3 ขวบเสียชีวิตปริศนา จนจะ 100 วันอยู่วันพรุ่งนี้แล้ว ก็ยังไม่ได้คำตอบ ยังไม่ได้ข้อมูล ยังไม่ได้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานออกมาว่าใครเป็นผู้กระทำ แต่คนที่โด่งดังในเรื่องนี้ก็คือลุงพล ที่แม่ของน้องผู้เสียชีวิตเองสงสัยว่าลุงพลเป็นผู้กระทำในการนี้ แต่คดียังไม่จบ คดียังไม่ได้ข้อพิสูจน์ว่าเป็นจริงเป็นปลอมหรืออะไรหรือเปล่า แต่ลุงพลก็คือดัง ดังในกรณีที่ดังกันกับการเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนั่นแหละค่ะพี่น้องขา แต่เราก็ละไว้ในฐานเข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนก็รอว่าจะเป็นจริงเป็นปลอมอะไรแค่ไหน ซึ่งในนั้นเราก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าการที่แม่น้องเป็นคนสงสัยว่าลุงพลผิดเนี่ย เราไม่รู้ว่าจริงหรือปลอม อันนี้ก็ว่าไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่คราวนี้ค่ะพี่น้องคะ ละไว้ในฐานเข้าใจ ทุกคนก็รอ เอาจังซี่ค่ะพี่น้องคะ ในเมื่อดังแล้วค่ะพี่น้องคะ ดังแล้วมันก็จะมีทั้งด้านบวกด้านลบล่ะค่ะพี่น้อง การโดนใส่ความแบบนี้ การโดนสงสัยในคดีที่ถึงคุกถึงตารางขนาดนี้มันก็ไม่มีใครอยากโดนค่ะ แต่คราวนี้ในเมื่อโดนมาแล้วมันก็ต้องยอมรับ ยอมรับในที่นี้ก็หมายถึงว่ามันก็ต้องมีคนสองฝักสองฝ่าย เช่นคนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย คราวนี้เรามากล่าวเฉพาะเรื่องของลุงพล แต่เผอิญลุงพลเนี่ยมาดัง มาดังก็คือประชาชนให้ความสนใจ ประชาชนเห็นการเป็นอยู่ ประชาชนเห็นคาแรคเตอร์ เห็นการพูดการจาแล้ว มันก็จะเหมือนกับว่า โอเค เชื่อในสิ่งที่เห็น เชื่อในสิ่งที่ว่าไม่น่าจะเป็น ไม่น่าจะใช่ หรือบางคนที่เทใจก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเชื่อ แต่เทใจเพราะว่าเห็นความเป็นอยู่ลำบากยากจนเขาก็เลยช่วย จากกรณีที่สร้างบ้านสร้างนู่น สั่งนู่นสั่งนี่ให้ของให้ข้าวให้ของสร้างบ้านซื้อรถประมาณได้ทุกอย่างเลยนะคะพี่น้อง ตามที่เสนอข่าวไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ในกรณีวันเกิดลุงพล มาดามหน่อยเองที่อยู่สวีเดนก็อยากอวยพรให้ลุงพลมีแต่ความสุขค่ะลุงพลค่ะ ให้มีแต่ความสุข ให้เป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่ทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ฝันร้ายก็แล้วกัน อย่าให้มันเป็นจริงเลย ขอภาวนาอย่าให้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตลุงพลเลย ขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามา ให้มันผ่านให้มันพ้น แล้วก็มีชีวิตที่ดีๆขึ้นไป เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดแล้วค่ะพี่น้องคะ ตามความเป็นจริงก็คือวันเกิดนี่เราก็จะตีความหมายว่าเป็นวันเกิดก็ให้พบแต่สิ่งที่ดีๆนั่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่คราวนี้สิ่งที่มาดามหน่อยอยากจะเล่าต่อ ที่ใช้คำว่าแนะนำด้วยความปรารถนาดีนี่ก็คือหมายถึงเป็นห่วงค่ะพี่น้องคะ เป็นห่วง โอเค เราละไว้ในฐานเข้าใจว่าระหว่างลุงพลจะผิดหรือจะถูกเราก็ต้องรอ เพราะว่ามันยังไม่มีใครมาบอกว่าผิดหรือถูก แต่เราก็มองเป็นปกติไปแล้วกันว่า โอเค ถ้าลุงพลไม่มีปัญหาอะไรไม่ผิด หรือเป็นคนดีตามที่ประชาชนเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คราวนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปล่อยให้มันเป็นในอนาคตในเรื่องของคดี แต่คราวนี้มาดามหน่อยจะพาพี่น้องมาคุยแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากฝากไปถึงลุงพล ฝากด้วยการแนะนำ ด้วยการที่จากใจปรารถนาดีค่ะพี่น้องคะ เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาก่อนหน้านั้นก็ไม่มีใครมาอยู่ข้างลุงพล แต่ตอนนี้พอมีคนใจดีเริ่มมีการสั่งอิฐหินปูนทรายเพื่อสร้างบ้านให้ลุงพล ชาวเน็ตก็เลยไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือคนที่ชอบหรือคนไม่ชอบนั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็ติดตาม มันก็เลยกลายเป็นคนดัง แล้วที่สำคัญก็คือคนส่วนมาก ประชาชนให้ของให้นู่นให้นี่ มันก็จะเป็นการครหานินทา ก็จะเป็นการกระแนะกระแหนกัน ก็เป็นการอาจจะบางส่วนก็จะอาจเป็นการอิจฉาตาร้อนในฝั่งตรงข้ามนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่คราวนี้ค่ะพี่น้องคะ มาดามหน่อยเป็นห่วงอย่างนี้ค่ะ มาดามหน่อยเป็นห่วงกรณีค่ะพี่น้อง เท่าที่ดูประวัติลุงพล ด้วยคาแรคเตอร์ของลุงพลเอง อันนี้ขอย้อนไปนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ ขอย้อนไปนิดนึง ด้วยคาแรคเตอร์ของลุงพลเอง อันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะ อันนี้มันเป็นอดีต เป็นสิ่งที่อดีต แต่คาแรคเตอร์ที่บางคนอาจจะไม่รู้ บางคนอาจจะไม่เห็น ลุงพลก็จะเป็นประมาณว่าเป็นคนที่สังเกตว่าตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆ ไปออกทีวี ไปให้ปากคำ หรือไปตอบผู้สื่อข่าวแรกๆ เลยนี่พี่น้องนะ แรกๆ เนี่ยลุงพลก็จะเหมือนกับเป็นคนโผงผางดุดันล่ะค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือคาแรคเตอร์คนเรามันไม่เหมือนกัน มันต่างกัน หรือไม่ก็การที่เราอยู่ดีๆ เป็นคนสมมติว่าเป็นคนใสซื่อบริสุทธิ์ปกติ ไม่มีพิษมีภัยอะไร แต่อยู่ๆ โดนเอาคุกมาให้แบบนั้น เอาคุกเอาตารางมาให้เนี่ย เป็นฆาตกรแบบนี้มันก็โมโหปกตินั่นแหละค่ะ แต่เท่าที่มาดามหน่อยเห็นข่าวตั้งแต่นู่นยันวันนี้ก็จะ 3 เดือนแล้ว คาแรคเตอร์ของลุงพลเนี่ย ตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะเป็นคนดุดันล่ะค่ะ เป็นคนดุดัน เป็นคนโผงผาง เป็นคนพูดห้วนๆ ห้าวๆ ประมาณนั้นนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ประวัติที่ผ่านมาก็ไม่เบา ไม่เบานี่หมายถึงว่าเป็นคนที่ทำมาหากิน เป็นคนที่รักครอบครัว มันก็ต้องมีบ้างล่ะที่ซอกแซกนอกใจมงนอกใจเมีย อันนั้นมันก็ว่าไป อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นอดีตไป มาดามหน่อยยกมาเล่าให้ฟังเกริ่นก่อน เพื่อที่จะเข้าเรื่องในกรณีที่ด้วยความปรารถนาดีที่เป็นห่วงค่ะพี่น้องคะ หลังจากนั้นพอเกิดเรื่อง พอได้ข้าวได้ของได้นู่นได้นี่ ก็กลายเป็นว่าทุกคนเห็น ทุกคนก็แห่แหนไปให้กำลังใจลุงพล ไม่ว่าเหนือใต้ออกตก ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยเมืองนอกก็แห่แหน แห่แหนไปให้กำลังใจลุงพลทุกอย่าง นี่ก็คือเป็นการดัง ดังโดยที่มีคนยัดเยียดข้อหาให้ แต่ก็โอเค โอเคนะ บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ ก็ไม่ว่ากันตรงนั้นนะพี่น้องเนาะ แต่คราวนี้คือมันดังขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ดังขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าผลคดีออกมาแล้ว ลุงพลเป็นคนขาวสะอาด เป็นคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เป็นคนที่ ไม่ใช่ในสิ่งที่แม่ของน้องผู้เสียชีวิตสงสัย เอาจังซี่ค่ะพี่น้องคะ ก็กลายเป็นคนดัง กลายเป็นคนดังแน่นอน ดังแน่นอนนี่หมายถึงว่าด้วยคาแรคเตอร์ของเขาเอง ด้วยการมีร่างกายกำยำหุ่นล่ำสมาร์ทแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นที่สนใจ ไม่ว่าจะมีคนทาบทามไปแสดงหนังอย่างคุณอุ๊บวิริยะอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ หรือไม่ก็หลายคนแต่งเพลงให้อยากให้ลุงพลร้อง หลายคนก็อยากให้เป็นนักร้อง แม้กระทั่งนายห้าง ตามไปถึงที่เพื่อที่จะผลักดันลุงพล เพื่อที่จะนำลุงพลไปร้องเพลงนู่นนี่ เพราะว่าก่อนหน้านั้นลุงพลเขาก็เป็นคนที่เป็นนักร้องนำของวงดนตรีของดนตรีสมัยก่อนประมาณน่ะ เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วประมาณน่ะ ก็เสียงดีไม่เบาประมาณน่ะ แล้วพอระยะหลังก็นักข่าวไปจ่อไมค์ให้ลุงพลร้องเพลง เพราะแกชอบร้องอยู่แล้วประมาณนั้นนะคะพี่น้อง แล้วแกก็ร้องเพลงทุกคนก็ได้ยินว่าโอเค เป็นคนเสียงดี หน้าตาก็ใช้ได้ อย่างคุณอุ๊บวิริยะบอกว่าเอาไปแปลงโฉมนิดนึง เอาไปทำนู่นทำนี่นิดนึงก็โอ้ คาแรคเตอร์สุดยอดเลยประมาณนั้นนะคะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มเป็นคนดัง แต่จริงๆแล้วก็บ่ได้เริ่มเป็นคนดังตอนนี้ ดังมานานแล้วนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา ในส่วนที่คนที่ชื่นชอบเขาก็ไปขุดตั้งแต่อดีตมาว่า เออ ลุงพลกลายเป็นนักร้อง ร้องเพลงนี้เสียงดีเสียงเพราะ แล้วก็ขณะเดียวกันก็คือปัจจุบันก็คือร้องเพลงนั่นแหละ เขาก็เห็นว่าโอเค เป็นคนที่เสียงดี เป็นคนมาดดี เป็นคนถือว่าโอเคแหละค่ะพี่น้อง แต่คราวนี้มาดามหน่อยจะแนะนำอย่างนี้ด้วยความปรารถนาดีถึงลุงพลก็แล้วกัน เพราะว่ามาดามหน่อยเห็นแล้วด้วยคาแรคเตอร์ ด้วยนู่นด้วยนี่ ด้วยการที่ <coughs> เป็นคนดัง เป็นคนดัง ตอนนี้ก็อาจจะดังในด้านที่ไม่ดี ด้านที่ดีก็ว่าไป แต่ต่อไปถ้าขาวสะอาดแล้วดังแน่นอน นี่มาดามหน่อยคิดบอกให้เลย เพราะว่ามีหลายคนที่จะผลักดัน มีหลายคนที่จะช่วยลุงพลให้ดัง ไม่ว่าจะเป็นการแสดง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายหนัง ถ่ายซีรีส์ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ไม่ว่าการที่จะออกสังคม มีเงินมีทองขึ้นมา มันก็มีประวัติให้เห็นอยู่ค่ะพี่น้องคะ กรณีที่มีนู่นมีนี่ขึ้นมากลายจากคนที่ไม่มีอะไรแล้วกลายเป็นคนดังขึ้นมาชั่วข้ามคืน เอาง่ายๆเนาะพี่น้อง ยกตัวอย่างให้ฟัง หลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นคนที่เข้าสังคม สังคมต้องการไปโชว์นู่นโชว์นี่ กลับกลายเป็นมีเงินมีทองขึ้นมา แล้วคราวนี้แล้วมาดามหน่อยก็จะบอกว่าเป็นห่วงตรงนี้ค่ะพี่น้องคะ เป็นห่วงในความดัง ดังนี่ก็หมายถึงว่าโอเค ได้เล่นหนัง ได้แสดงละคร ได้เป็นนักร้อง ได้ออกสื่อ ได้เชิญไปปรากฏตัว อย่างเช่น ตอนนี้ก็วันที่ 1 กันยาก็จินตหราก็เชิญไปประกบขึ้น แล้วก็เมื่อวานก็จะมีเจ้าของร้านตะวันแดงอะไรนี่แหละ ที่มาเชิญให้เขาไปร้องเพลงแค่วันเดียวประมาณ ทุกอย่างมันก็เป็นเงิน ทุกอย่างมันก็ได้เงิน แล้วชื่อเสียงตัวเองก็โด่งดังขึ้นมาเรื่อยๆ คราวนี้มาดามหน่อยให้ข้อ เป็นห่วง เป็นห่วงละกันค่ะ เป็นเอาภาษาง่ายๆ มาดามหน่อยเป็นห่วงกันแล้วกัน ถ้าดังขึ้นมามีทรัพย์สินเงินทอง มีหน้าตาดี มีสังคมเยอะแยะมากมาย อย่า เขาเรียกอะไรอะ อย่าเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเอง ครอบครัวต้องมาอันดับหนึ่งค่ะลุงพล สิ่งที่มาดามหน่อยอยากแนะนำนี่ก็คือครอบครัว ครอบครัวต้องมาอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะป้าแต๋น โอเค ไอ้ลูกนี่ถึงเราจะมีครอบครัวใหม่อะไรยังไง ลูกก็คือลูกอยู่แล้วค่ะ แต่คราวนี้ก็คือถ้าเป็นกรณีสามีภรรยาเนี่ยเลิกกันออกจากกัน มันก็หมายถึงว่า ผัวก็เป็นคนอื่นไปแล้ว เมียก็เป็นคนอื่นไปแล้ว มันแน่นอนอัตโนมัติอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ แต่คราวนี้มาดามหน่อยเป็นห่วงตรงนี้ค่ะพี่น้องคะ อยากจะฝากไป อยากจะบอก อยากจะกล่าว อยากจะแนะนำด้วยความปรารถนาดีค่ะพี่น้อง อย่าทิ้งป้าแต๋น เอาง่ายๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าประวัติที่ผ่านมา อันนี้จริงไม่จริงเราไม่รู้ แต่ชาวเน็ตไปขุดไปคุ้ยมา โอเค เจ้า ตั้งแต่สมัยก่อนก็จะมีปัญหาครอบครัว หรือไม่ก็ป้าแต๋นก่อนหน้านั้นก็ออกข่าว ป้าแต๋นก็มีออกข่าวอยู่ช่องหนึ่งบอกว่า ก่อนหน้านั้นลุงพลก็เป็นนักร้องนี่แหละ แต่คราวนี้ก็คือพอร้องแล้วป้าแต๋นกลัวลุงพลปันใจประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง เอาภาษาง่ายๆ กลัวลุงพลปันใจ แล้วก็กลัวลุงพลมีเล็กมีน้อยมีนู่นมีนี่ ก็เลยให้หยุดร้องให้หยุดทำ แล้วก็ให้มาอยู่เป็นครอบครัวบ้านนอกปกติไปแบบนี้นะคะพี่น้อง เพราะว่าแต่ก่อนลุงพลก็เป็นนักร้อง เป็นนักร้องประจำวง นักร้องในวงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ นักร้องนำนั่นแหละค่ะ แต่คราวนี้ก็คือป้าแต๋นพูดออกสื่อบอกว่าไม่ต้องการที่จะให้ลุงพลเป็นนักร้องต่อ เพราะว่าไม่อยากจะเสียสามีไปนั่นแหละพี่น้อง พูดง่ายๆเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามาอยู่ที่บ้านที่ช่อง มาทำมาหากินอยู่กับลูกกับเมียตอนนี้ แต่คราวนี้ค่ะพี่น้อง ด้วยคาแรคเตอร์ของลุงพล แกเป็นคนที่ดุดัน แกเป็นคนที่โผงผาง แกเป็นคนที่ ถ้าไม่ได้โซเชียลอยู่ตอนนี้นั่นน่ะ ลุงพลก็จะเป็นประมาณว่าเป็นคนเอาแต่ใจนะ เท่าที่มาดามหน่อยเห็น เป็นคนที่เอาแต่ใจที่ไม่ค่อยฟังใครประมาณนั้นนะ เป็นคนดุดันโผงผาง อันนี้เขาเรียกว่าคาแรคเตอร์ดุดันโผงผาง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็จะไม่ฟังใครประมาณนั้นค่ะ แต่เอาป้าแต๋นเอาอยู่นี่ก็ถือว่าสุดยอด แต่คราวนี้ก็คือต่อไป ในเมื่อมีสังคมขึ้นมา มีเงินมีทองมีข้าวมีของ เป็นผู้ดิบผู้ดี หล่อเหลาเอาการขึ้นมา หุ่นสมาร์ทอย่างนี้แล้ว ใส่คาแรคเตอร์เข้าไปอีกนิดหน่อย แต่งตัวขึ้นให้นิดหน่อย เป็นคนดังของสังคมอีก แล้วก็ออกสังคมบ่อย ก็จะกลายเป็นว่า โอเค ผู้คนก็จะเข้ามา โดยเฉพาะผู้หญิง ผู้หญิงปกติล่ะค่ะ คนนิยมชมชอบก็จะเข้ามาใกล้มาชิดมานู่นมานี่ มันก็ทำให้เราใจแตกไงคะพี่น้องคะ ทำให้เราใจแตก ทำให้ลุงพลเปลี่ยนไปหรือเปล่า เราไม่รู้ นั่นคืออนาคต แต่มาดามหน่อยก็ พยายามที่จะเล่าให้ฟัง ปรารถนาดีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมป้าแต๋น อย่าทิ้งป้าแต๋น อย่าทำอะไรให้ป้าแต๋น อย่าไปทำให้ป้าแต๋นเสียน้ำตา อย่าทำให้ป้าแต๋นมีปัญหา อย่าทำให้ป้าแต๋นน้อยใจ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คืออยากให้ลุงพลคำนึงถึงคนแรก ต้องคำนึงถึงป้าแต๋นเป็นอันดับแรกเลย คู่ชีวิต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ต่อไปนี่ดังแน่นอนค่ะพี่น้อง ลุงพลนี่ดังแน่นอน มีเงินมีทอง สมาร์ท หุ่นดี มีคนติดตาม มีคนให้กำลังใจ มีคนสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ไม่ว่าเป็นนักแสดง ไม่ว่าจะเป็นถ่ายอะไรก็ตามเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ออกสังคมทุกอย่าง รับเชิญไปนู่นไปนี่ รับเชิญไปนู่นไปนี่ เป็นเงินเป็นทอง ได้เงินได้ทองเท่านั้นน่ะ อย่าทิ้งป้าแต๋น เอาจังซี้นะคะพี่น้อง ง่ายๆ ก็คือมาดามหน่อยเป็นห่วงตรงนี้ ให้แคร์ความรู้สึกของป้าแต๋นให้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง อย่าไปทำให้ป้าแต๋นเสียใจ หรือไม่ก็อย่าไปทำนู่น อย่าไปทำนี่ให้ป้าแต๋นเสียใจอีก เพราะเท่าที่ฟังข่าวมาก่อนหน้านั้นก็เหมือนกับว่าป้าแต๋นจะยอมทุกอย่าง ตามใจทุกอย่าง แล้วก็จะทำให้ป้าแต๋นเหมือนกับว่าตรอมใจผอมหรือเปล่า เราก็ไม่รู้อันนั้น เพราะว่าข่าวคือข่าว แต่คราวนี้คือถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่อยากให้ทำ ไม่อยากให้เป็น เพราะว่าด้วยคาแรคเตอร์ที่มาดามหน่อยดูลุงพลแล้วก็เป็นคาแรคเตอร์ของโผงผางดุดันประมาณนั้น แต่ก็คือต่อไปนี้ค่ะ ลุงพลในเมื่อวันนี้เป็นวันเกิด แล้วก็เราได้ชีวิตใหม่แล้ว ทุกอย่างได้ที่วันเกิด ทุกคนให้เหมือนกับว่าให้ของขวัญวันเกิดของลุงพลในปีนี้ แล้วก็เริ่มจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็เป็นชีวิตใหม่ การมีชีวิตใหม่ก็พยายามที่จะใช้ชีวิตให้มันรอบคอบ ระมัดระวังในการใช้ชีวิต ระมัดระวังให้มันได้ทุกอย่าง อย่าลืมว่าดังได้ก็ดับได้ หรือไม่ก็ความดังพวกนี้ประชาชนให้มา เราต้องเคารพในเสียงของประชาชนตรงนั้น แล้วที่สำคัญก็คือคนที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก็คือป้าแต๋น ก็อย่าให้ไปมีปัญหากับป้าแต๋น อันนี้ขออนุญาตฝากไว้ก่อนแล้วกัน ด้วยความปรารถนาดีนะคะพี่น้องค่ะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม มีความสุข ความสุข ความเจริญไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ แล้วภาวนาอย่าให้มันเกิดในสิ่งที่แม่ของน้องสงสัย แล้วเกิดปัญหาตามมาทีหลังหรือใด แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เราก็คือรอฟังผลสรุปคดีออกมาว่าจะเป็นแบบไหน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ